สมาชิกอสส.อสม. ที่มีแฟนเป็นหญิงหญิงชายชายและไม่มีทะเบียนสมรสค่ะ เพราะว่าประเทศไทยยังไม่ได้เปิดให้จดทะเบียนสมรสในคู่เพศเดียวกันนะคะ และใส่ชื่อแฟนเป็นผู้รับผลประโยชน์ ถ้าเราเสียชีวิตไปจะมีปัญหาในการรับเงินไหม วันนี้ป้าปอมีคำตอบมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องอสส.อสม. ทุกท่านมีคำถามนี้ก็ตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเป็นญาติก็ไม่ใช่ญาติ แล้วถ้าจะบอกว่าไม่ได้ เอ๊ะเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่ ถ้าจะรับรองว่าเป็นทายาทก็ไม่ใช่ทายาทอยู่ดี จะทำยังไงดีนะคะป้าปอก็สอบถามไปที่สมาคมนะคะ ก็ได้รับคำตอบมาแบบนี้นะคะ คือคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงหรือชายชายสามารถใส่ชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้นะคะ และจะรับผลประโยชน์ได้ยังไง ก็อยู่ในนามของผู้อุปการะนะคะ สามารถใส่ชื่อไปได้เลยนะคะ อยู่ในนามของผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะได้เลยค่ะ ถ้ามีปัญหาผู้รับรองคือใครก็คือเจ้าหน้าที่รพสตและผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านกำนันในถิ่นนั้นนะคะก็เป็นคำตอบให้กับทุกท่านได้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยตอบคำถามสำหรับคนที่มีแฟนเป็นหญิงหญิงชายชายที่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ ญาติก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ถูกต้อง ก็สามารถรับได้ในแบบนี้นะคะ คงสบายใจขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ป้าปอก็มาตอบคำถามให้ทราบเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ